นะฮะแล้วก็มีพวกลูกชิ้นต่างๆน้ำตาลมาเป็นกระปุกเลย
เขาเรียกว่าผงพิเศษนะครับ
เอาแหละฮะ
ผงปรุงรสพิเศษนะ
นี่พี่พุทธรู้ไหมภูเก็ตเนี่ยถ้าใส่พวกลูกชิ้นปลาอะไรเขาเรียกรวมๆกันว่าเหลียว
เหลี่ยว
เหลียวนะฮะ
อ๋อ
งานนี้เนี่ยเน้นเหลียวกินก็ยังไงเลย
ภาษาถิ่นเหรอครับอ๋อ
เขาเรียกว่าเหลียวนะครับโอ้โหแป๊บเดียวได้กลิ่นหอมซะแล้วนะครับเร็วไป
จริงนะครับ ที่ทำอยู่วันนี้เป็นเมนูอะไรครับ
ให้ผมเดานะ วัตถุดิบหลักก็คือเส้นหมี่
ครับ
นะครับงานนี้เนี่ยท่านนายกต้องผัดหมี่ให้เราชมกันให้เราชิมกัน
ใช่ไหมเป็นหมี่ฮกเกี้ยนไหมครับ
ได้เอากระเทียมนะฮะแล้วก็หอมซอยลงไป รวมไป
รวมกับน้ำมัน
นะ
หอมคุ้มเลย
นะภูเก็ตบอกมาหลุยหลุย กลิ่นมาหลุยหลุย
หลังจากนั้นนะครับเติมเป็นลูกชิ้นปลานะครับ
นะ เลียวใส่เลียวฮะ
โอ้
เทหมดกบเทหมดกบเลยนะ
ครับ นะครับ
เอาเนื้อลงไปก่อนนะครับระวังกระทะคว่ำนะครับ
ทำไมแรงมากนะครับ
เดี๋ยวท่านนายกจะเช็คให้ดู รู้จักเช็คไหมเขย่าเขย่า
ไม่รู้ครับ อ๋อ
นะฮะมีเช็คด้วยนะฮะอะไรก่อนหลังผมมองว่าอะไรก่อนหลังก็ได้เพราะต้องลงไปไม่หยุดเลยแต่ท่านมา
และที่เห็นอยู่ข้างๆท่านนายกก็คือป้าตุ้มนั่นเองนะครับ
ป้าตุ้มเหรอฮะ
ถือว่าเป็นผู้ช่วยเชฟได้เลยนะ
นี่พี่พุทธ นายกเราคล่องมากเลยนะ
ครับน้ำตาลก่อน
อุ้ยนะครับผมนะ
ตามชอบครับ
อีกสักนิดนึงก่อน ป้าตุ้มเป็นคนกินหวานนะฮะ น้ำตาลก็ไม่ใช่บีเจงครับผมใส่บีเจงไม่ได้ไม่มี
ไม่ใช่
ไม่มีนะฮะ
น้ำตาลล้วนๆนะครับ
เส้นหมี่ลงแล้วนะฮะ ผักเนี่ยสุดท้ายเพราะว่าผักมันเดี๋ยวมันจะเหี่ยวเร็ว
มันสุกง่ายมันสุกง่าย
มันสุกง่ายนะครับท่านใส่หมดเลยครับท่าน
นะครับ
ใส่หมดเลยครับท่านโอเคนะฮะไม่เป็นไรเหลือเดี๋ยวผู้สื่อข่าวเราพี่หนูจัดการต่อได้นะครับ
ครับ
นะฮะ
จะสังเกตว่าตั้งแต่เริ่มต้นเมนูเนี่ยนะครับท่านใส่น้ำมันน้อยมากนะเพื่อสุขภาพเลยนะครับ
ทีนี้ ครับ ครับ เราไม่เน้นครับเราไม่ได้เน้นแบบที่มันจะทำกวนของท่านก่อนใช้คำว่ากวน
ครับ
<laughs> นะครับ ท่านนายกเรามาตะหลิวคู่นะฮะ
ครับก็ใส่ซีอิ๊วเห็ดหอมเข้าไปนะครับ
ครับตะหลิวนี้เรียกว่าอะไรทราบไหมฮะ
ไม่ทราบครับ
เจี้ยนสีครับ ผมว่าอร่อยครับดูจากหน้าตาแล้วใช้ได้เลยนะครับ
อันนี้คือ
น้ำลายไหลเนี่ยขนาดนั้นท่านนายกบอกท่านบอกผมผัดไปน้ำลายอย่าให้ไหลลงกระทะนะท่านนะ เอาแค่ย้อยข้างๆพอนะครับ
ครับ พอบอกว่าไหลปั๊บเนี่ยผู้มีเกียรติด้านล่างมองเป็นตาขวับเลย
ฮะ นะครับท่านได้กินหรอยขึ้นมาดูฮะทำผือครับไปหาแกที่ออฟฟิศเลย
ไม่ได้ครับ
ผมบอกแกว่านายกเสร็จการแล้วเราเตรียมกระทะไปรอท่านก่อน
โยฮะบอกว่า
เลยนะฮะตอนนี้นะเครื่องปรุงเราหายเกลี้ยงหมดแล้วนะครับลงไปรวมกันอยู่ในกระทะ
จริงๆท่านนายกจะให้ผู้ช่วยทำบ้างก็ได้นะครับ
ไม่ได้ท่านต้องโชว์ มีนายกครับใช้ได้เลยใช้ได้เลยนะครับผมข้างล่างนี่รอลุ้นใช่ไหมครับลุ้นว่าจะเสร็จหรือว่าลุ้นว่าจะคว่ำใช่ไหมฮะนายกมาถึงเลยนายกมา
มีนายกนะครับ มาแล้ว
โอ้หอมมากคุณหอมจริงๆนะฮะผู้โชคดีนะได้รับเป็นที่แรกนะครับผมอย่าเอากลับบ้านนะให้กินตรงนี้นะครับ นะค่อยๆนะครับร้อนนะครับร้อนนะครับ
ท่านนายกปรุงเหมือนเชฟมิชลินสตาร์เลยนะครับ
เอาแน่นอน
เวลาชิมครับไม่ชิม
กินหมี่จะกินให้ร้อย
นะไม่ได้นะ
กินร้อนๆหลอยนะครับผม ก็ผมก็แหมหิวแล้วนะคุณนะฮะ
จริงๆท่านน่าจะชิมก่อนนะครับเจ้านี่เราเป็นหน่วยชิมก่อน
นี่ผมบอกเลยว่ารสชาตินี้ท่านขายได้ ของเรานี่นะครับตอนนี้วางกล้องแล้วจับซ่อมแทน ไปกินหมี่มาแบบนี้เลย มาเลยแน่อร่อย นะครับผมเราจะบอกให้นายกผัดเลยทำเผือดีไปซื้อหมี่มาอีก10
นั่นไง ทำยังไง
โลเดี๋ยวนายกผัดให้
นั่นคือเหตุผลว่าทำไมคุณจะต้องมาที่